วิธีการรับมือของฟานไดค์กับโมคนละแบบนะ
อืมอืม
ฟานไดค์ก็จะพูดมันไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คืออะไรอย่างเงี้ยแต่โดยสไตล์มันก็คนละแบบอยู่แล้ว
อืม ด้วย
อืมแต่
คือด้วยวิถีฟุตบอลของพวกยุโรปอ่ะมันค่อนข้างมาตรฐานสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามีปัญหาหรือจะมีเรื่องอะไรพวกเนี้ยเขาจะไม่ไม่แบบทำตัวเป็นข่าวไง
อืม
เขาจะต้องนิ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ใช่
เขาจะรู้ว่าไอ้เนี่ยควรพูดไอ้นี่ไม่ควรพูด คือเขาจะรู้โดยโดยสามัญสำนึกอยู่แล้วเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยยกเว้นนักเตะที่เกเรนะอย่างกรณีฟอนไดค์เนี่ยแล้วเป็นกัปตันด้วย
อืม
อืม
เรื่องต่อสัญญาเขาจะไม่พูดเลยเห็นปะเขาจะแบบนิ่งมาก
ใช่ แต่สำหรับนี้นะคือน้าไม่อยากให้มองว่าโมไม่ดีแต่น้าอยากให้มองว่าโมก็เป็นมนุษย์ มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีเขามากมายเขาทุ่มเทเพื่อทีมเขารักสโมสรแหละแต่ในวูบที่เขารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยทำขนาดนี้
อืม
แต่ทำไมมาทำกับผมแบบนี้
อืม
แล้วความไม่พอใจของเขาเขารู้สึกว่าเขามีสื่อเขาเดินไปหาสื่อ
อืม
แล้วเขาพูด
อืม
นั่นคือเหมือนแบบฉันพร้อมที่จะระเบิดความรู้สึกนี้ออกไป
อืม
แต่ถามว่าพอกลับมาอ่ะอย่างผ่านเรื่องมากมายนะอย่างที่บอกนะเชื่อว่าบรรดา senior เขาต้องคุยกันเอง
อืม
แล้วก็ต้องอาจจะต้องบอกว่าสุดท้ายอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเสียหายคือสโมสร
ถูก
คือแฟนบอลที่นั่งน้ำตาตกนะทุกข์เหลือเกินผลการแข่งขันแย่ทุกข์จะแย่อยู่แล้ว
อืม อืม
ต้องมาดูทั้งแบบเนอะว่าอันนี้ก็ก็ต้อง back up ผู้จัดการทีมเราก็ต้องสนับสนุน โมเราก็รัก
อืม
ตีกันเอง
อืม
แล้วเราจะอยู่ข้างใครดีอ่ะมันแบบมันกลายเป็นสร้างความทุกข์ให้แฟนบอลโดยไม่จำเป็นอ่ะ
อ่า